สวัสดี FC ช่อง Aoy ทุกท่านนะครับ นี้ก็ไปเหมาของมา เป็นของแกะทั้งนั้นครับก็จะเป็นพัดลม เครื่องต่างๆนี่ครับเครื่องแฮนเจียนี่ก็เหมามา เครื่องที่เป็นงานแกะนะครับ เราเหมามา เราก็มานั่งแกะแยกนะครับผมก็จะมานั่งแกะนั่งแยกก็เป็นหัวเครื่องนะครับ เป็นหัวเครื่อง ก็จะมานั่งแกะนั่งแยกนั่งชำแหละเป็นชิ้นเป็นชิ้นแยกเป็นส่วนนะครับ ก็จะแยกก็จะได้หลายอย่างอันนี้ก็เหล็ก คือแยกเป็นโลปิเนียม แล้วก็มา แยกตะกั่ว <coughs> ทองเหลือง อันนี้ก็สแตนเลสนะครับแยกมันเป็นอย่างครับ นี่ก็เป็นทองแดงครับยังได้นิดเดียว ครับ งานผมส่วนมากจะเป็นงาน ไปเหมาไปประมูลนะครับ ไม่ได้ไป เล่ซื้อครับ อันนี้กลับเอามาใช้ได้เราก็เก็บไว้ใช้ นะครับอันนี้ใช้ไม่ได้ก็ชำแหละแกะแยกชิ้นส่วนครับ นะครับตัวนี้ก็แท่นเกียร์ตัวนี้ก็เอามาเช็คดูแล้วใช้ได้อยู่เก็บไว้ใช้นะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างครับเหมาหลายอย่างซื้อทุกอย่างครับที่เป็นของเก่า ก็บอร์ดก็ซื้อครับ บอร์ดดีบอร์ดไม่ดีบอร์ดขยะ ทุกอย่างซื้อหมด ที่ทำเงินได้ เราก็ซื้อครับ ของหลายๆอย่าง จิ๊กซอว์ นี่ก็ ใช้ได้อยู่ผมเช็คแล้วใช้ได้ ก็จะเก็บไว้ขายเป็นของมือสองนะครับ อะไรใช้ได้ก็เก็บไว้ของเป็นของมือสองครับขายเป็นของมือสอง แยกทุกอย่างสายไฟก็แยกครับเนี่ย สายไฟก็แยกไปขายต่างหากนะครับ ลูกหมูตัวนี้ก็เอามาเช็คใช้ได้ ก็จะเก็บไว้ใช้ครับ มีอะไรมาก ตัวนี้ก็ได้มาหลายตัวเหมือนกันครับ แต่ว่าเช็คแล้วได้มาประมาณ10ตัวเช็คแล้วมันใช้ได้อยู่ตัวเดียว ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ใช้นะครับเนี่ย เก็บไว้ใช้ นะครับ ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ มาแยกชิ้นส่วนนะครับงานผมคือเอามาแยกชิ้นส่วนเอามาชำแหละ แยกชิ้นส่วน แยกเป็นหลายๆอย่าง มีอะไรก็แยกเหล็ก ทองแดงทองเหลือง โลปิเนียม ตะกั่วสแตนเลส ก็จะแยก แล้วก็ส่งโรงงานอีกหนึ่งพลาสติก ติดร่วมติดกรอบแยกไว้หมด มานั่งชำแหละเองส่วนมากก็เครื่องทุ่นแรงไม่มีอะไรมากของผมก็จะมีแค่ ลูกหมูตัวเดียวเอาไว้ผ่าครับ เอาไว้ผ่าคอมผ่ามอเตอร์ ผ่าอะไรที่มันทำยากๆนอกนั้นก็แรงคนครับ ทุบกันทั้งวันแหละครับ แกะทั้งวันแหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้ว EP หน้าจะมา สรุปให้ดูว่า ได้อะไรยังไงมั่งได้เท่าไหร่ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเจอกัน EP หน้าครับ